ไผว่าเมืองอีสานแล้งสิจูงแขนพาไปเบิงน้ำของยังไหลจนๆมันสิแล้งอยู่หม่องใดกราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วนช่องแห่งข่าวสารสาระและความบันเทิง มื้อนี้วันที่ 24 สิงหาคม 2565 กับบรรยากาศ ฟ้าฝนตกในภาคอีสาน เพราะว่าแนมไปทางใดก็เขียวไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารสร้างความ สบายอกสบายใจแก่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาสำหรับคลิปนี้สิพาไปเบิ่งบรรยากาศของการไปทำบุญของแอนอรดีที่ศาลเจ้าปู่หอคำ อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีงานนี้ก็มี ศิลปินหลายๆคนที่ไปทำบุญกับสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเชื่อว่า เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหม่องหนึ่งที่ศิลปินหมอลำมักไปขอพรไปรำถวายแก้บนถ้าทางจังหวัดอุดรกระดอนโฉนดวัดป่าเทพนิมิตรและหม่องนี้ก็เป็นสถานที่ที่เชื่อว่าเป็นที่สถิตขององค์พญานาคพวกศิลปินหมอลำมักสิไปขอพรขอโชคขอลาภขอชื่อเสียง สำหรับบรรยากาศเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ
นิพพานังสรณังคัจฉามิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตังเวทิตังโพวิญโยหิเต นะสัพเพกามเยนรูเป เจริจิคารตเตจันตริได้ทำการพิธีบวงสรวง เปิดภูมิเปิดธรณีในสถานที่นี้เจ้าแม่ธรณีเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยังสังฆตังโลกังกวิทู บัดนี้เชิญรับผู้ชนะหารทั้งหลายเหล่านี้ทำการสิ่งใดขอให้สำเร็จราบรื่นไปด้วยดีทุกประการสิ่งใดที่ดีแล้วขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะอสุโต นะโสทิเตมหาเตเบื้องบนขอบังเกิดเปิดทั้งสี่ทิศทั้งแปดลงมาจุติณสถานที่อันเป็นมงคลพิธีนี้ด้วยการรับบัดนี้อีกทางนับปฏิทิเมด้วยเถิด
จังหวะลืมเนาะออมห้องไหนเลยว่าเป็นยัง
โยมคนไหนก็ได้ที่อยู่ประรำพิธี จับเครื่องไหว้ถวาย อิมังสุขี สาธุ สาธุ สาธุ
บ่ได้ขอหยัง บ่ได้ขอหยังกับธรรมดา เราสิให้เองดอก ค่ะอนุโมทนาบุญค่ะน้ำ พี่น้องที่ศรัทธาปู่กับย่าเนาะกับ
ใคร ญาติโยมที่ จะจุด
พญานาคเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาเฮ็ดบุญแล้วก็มา
ธูปบูชา
แจกทุนการศึกษาน้องๆนะคะ 45 ทุนก็
ถวาย ก็จุดได้ แล้วก็ตั้งใจอธิษฐาน
แจกไปแล้วเนาะร่วมทำบุญนะคะ ตอนนี้
ระลึก
คนกำลังสีล้ำถวาย
ถึงและปรารถนาในสิ่งที่
ทีมงาน ปีใหม่
ท่านทั้งหลาย
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ยัสมิงคังคโค
คุณโมมาเข่าไล่
จา มหาราชา
แตงโมแซบเวอร์นะคะ
ทิสาภาเท
วันนี้เอาลงทานมาแล้วก็มา
สวยไม่สู้คุณแอนเลยวันเนี้ย
เตปิ
ไม่ได้นะวันไหนนอนทั้งสองคนเลย
รุเม อนุรักขันตุ อนุเปิดประการเปิดทิศทั้งสี่เปิดทิศทั้งแปด
เอาคุณนายโม เสียบอันละอันเนาะ
เปิดนี่เปิดสวนเปิด
อุ้ย
ได้เบิร์ด
ทวารบานประตูเปิดให้รู้คุณรู้สายดูทราบพัฒเนียจังไรในสภาสถานเปิดทุกรูทุกทางทุกกายทุกการทุกอย่างทุกจิตเปิดด้วยระโบพุทธายะพุทธังเปิดธรรมัง
คุณโม่บอกมันก็ได้
แม่ผู้จัดการเจ้าอยู่ใส่
เปิดสังฆังเปิดด้วยระโบพุทธายะนิราชาทัตระสาติหังจะโตโอทิดังเปตัม
ขออนุญาตเสียบกล้วยเลยเด้อจ้า
ในวัดในวัด
วโรดูพระพุท
คุณแม่โมนะเสียบกล้วย
ธมาถวายสักการะบูชาขอทุกๆพระองค์โปรดประทานพรอันประเสริฐให้บังเกิดความสุขความเจริญมีเสน่ห์เมตตามหานิยมมีงานหลั่งไหลเข้ามาอย่าได้ไม่ขาดมีงานหลั่งไหลเข้ามาอย่าได้ขาด
มาท่านแม่
โอ้
สายบังเกิดโชคลาภความร่ำรวยโชคดีตลอดถึง
มาแล้ว เด่นมาแล้ว
คนแก่
ขอให้มีที่ดินที่อยู่อาศัยมีทรัพย์สมบัติอันมั่นคง
มาอะไร ก็เลยมา ก็มาบอกฉัน
ดำรงตนเพื่อประกอบคุณงามความดี
เดี๋ยวเรียกตำรวจมาค่ะถ่ายรูปได้แล้ว ขอดูใบอนุญาตหน่อยค่ะ
ทำนุบำรุง
มีใบ
ขอโทษนะคะขอดู
ฉันยังไม่ได้
รักษาใน
Happy Birthday นางเลย
ใบอนุญาต
พระพุทธศาสนา
เพราะฉันเล่นตัวอยู่
ย้อนหลังไหมเนี่ย
และสร้างบุญกุศลได้ตลอด
ไม่ คิดว่าแก่ไม่แก่จนแบบ
แก่
ไปขอคำ
ย้อนหลังไหมเนี่ย
เด็กๆเด็กๆเอิ้นย่ายอ่ะ
อธิษฐานจงเกิด
ย้อนหลังวันเกิด
ขอดูใบ
ขึ้น
เอาไหม
อนุญาตด้วยค่ะ
แก่คณะ
เกิดนาง
ไม่รู้
แม่ใบอนุญาตอยู่ไหนคะขอดูใบอนุญาตถ่ายรูปด้วยค่ะ
ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย
อุ้ยซอ
ครอบครัวของท่านทั้ง
ขอดูใบอนุญาตด้วยค่ะ
สวยนะ
หลาย
ครับถือว่าทำบุญให้ยายเถอะ
บริวารของท่านทั้งหล
ขอดูใบอนุญาต
มื่นตาคือว่าคืนแล้วตอนนี้
าย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ขณะนี้ตายยืนค่ะ
ขออัญเชิญปู่อนันตนาคราชโปรดเสด็จมาประทาน
อันนี้ก็ดารานะนี่ ได้เล่นไหมนี่
ให้มีขายมีกินขอ
ดาวลวงจ้า ดาวลวงจ้า
ไอ้ฟอนกองยาวเนาะ
ปู่มุจลินโปรดเสด็จมา ประทานความมั่นคง ปู่พุทโธโปรดเสด็จมาประทานยศศักดิ์ให้ใหญ่โต ปู่ศรีสุโธโปรดเสด็จมา ประทานเสน่ห์เมตตา